สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเบิดทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ วันนี้เฮากะ มาพบพ้อกันอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง ลงมาลกหญ้า ลกหญ้าออกแต่ข้าวพี่น้อง มากับน้องเรือง กับน้องแหล่งแต่ว่าน้องแหล่งยังย่าง
ธรรมดา
เรื่อง สบายดีพี่น้องนะ
สบายดีพี่น้อง ลกหญ้า
หญ้านำกันเด้อ
<laughs> เหยียบเขาไปนำ
หญ้าหลายพี่น้องเอ้ย เป็นหญ้า เฮาก็สิลกไปแปะบางๆไปเพราะว่า ต้องถ่ายคลิปกับถ่ายคลิปซะก่อนเนาะพี่น้อง แล้วล่ะพี่น้องไฮ่นี่ เฮาสิไปไฮ่ที่สอง แล้วไฮ่หนึ่งแล้วไปไฮ่ที่สองกันเลย
เบิ่ง
จากขึ้นมาแต่ลกกะเอ้ยบ่แม่นลกหญ้าพี่น้อง
เอาไปใช้
เฮาสิเอาจิหล่อออกไปขาย บ่รู้ว่าสิขายได้หรือบ่เนาะ จิหล่อออกไปขายจิหล่อร้อยปลายโตนี่พี่น้อง แล้วก็เอากบไปขาย เอากบออกไปขายพี่น้อง กบ กบสองโลปลายพี่น้อง โอ้จะมีคนซื้อหรือบ่เนาะ กินข้าวเที่ยงแล้วพี่น้องขึ้นมาแต่ลกหญ้า เอานะนับเอาแล้วเลย ย่างขึ้นไปสู่เด้อ
โอ้ย
ที่ฟันของอาย
อย่าเฮ็ดกะเอื้อย ย่างขึ้นไปสู่เด้อสินะ สิไปกินสมถา
ถ้ากันขึ้นไปกินชมถาไปแล้วปะ ขึ้นที่โชว์ใช้
ลงมาลกหญ้าอีกรอบพี่น้อง หญ้าหลายแท้ๆเขาก็ได้โอ้ย จบบ่งาม สองแม่ลูกลงลกถา
บัวผ้านะหาที่เอาก็บ่เบิด
ต่อเป็กขึ้นแล้วก็ห้วย
มันหากบ่ได้มีอันนั้นได้ มันหากบ่ได้มีขี้ดินคือแนวนี้ได้
อ้าวมันตอนตะกี้นะบ่มีแล้วแต่มันเหงาหน่อยนี่มันเหงาใหญ่โลกมันเวิร์มขึ้นเวิร์มขึ้นบ่ได้
ปีนี่นะพอมันสิเฮ็ดปวกสิออกหมู่ใหญ่นะพ้นหมู่ใหญ่
อืมคนมันเป็นนั่นนั่น
มันเป็นห่า
เดี๋ยวนี้ไปห้องตอนเลยเนาะ ห่วยบ่อยากมีนะกูกูกู สี่คนพี่น้อง ห้าคนลกเนี่ย
ตามก็ออกได้เต็ม
ของดำใจ
โพนกวงนางดำมันกูเยื่องกลับไปนี่ดิ
บ่
อือ
ได้บ่นะคะกะ
ได้สามสี่หยุ่มพอ
อืมมันบ่เห็นเนาะมันกลางคืนมันยังน้อย
เฮาอัน นั่งควานปืดอะแถวน่ะไปแล้วมันสี่ขยะอยู่แนวนี้
อื
แถวตีนหัวโพนน่ะ
ม
กันโควิดบ่
มาฮอดนี่ก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้เนาะพี่น้อง
กันโควิดบ่กินเบียร์นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
ร้อยปี
ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แหน่ แต่เฮาสิไปเฮ็ดคลิปแกงอีกต่างหากนะพี่น้อง
แม่หัวอยู่หัวยอง
แกงเห็ดต่างหากเฮ็ดคลิปแกงตอนกินเนี่ยเนาะ
เอาน่ะมาล้างอีกแล้วไหม หัวหยองเบิดนี่ ไปหมุนป่าน้ำแต่เด็กๆผู
ยังบ่เคยอัน บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปกินข้าวให้พี่น้องเบิ่ง